ประวัติศาสตร์ ชาติพันธุ์ ภาษาวิถีชีวิต วัฒนธรรม เรื่องราวแห่งการก่อกำเนิด ดำรงอยู่ หรือปรับตัว ท่ามกลางโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง พันแสงรุ้ง นำเสนอเรื่องราวของผู้คนทั่วผืนแผ่นดินไทย ด้วยข้อมูลที่มีพื้นฐานงานวิจัยวิชาการ และการสำรวจข้อมูลแท้จริงจากชุมชน ท่ามกลางความแตกต่าง เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพันแสงรุ้งเรื่องราวความงามอันหลากหลายทั่วผืนแผ่นดินค่ะ สัปดาห์ที่แล้วพันแสงรุ้งถามผู้ชมว่า ถ้าเราจะถ่ายทำหรือว่าบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอีสานใต้ อยากจะให้บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้าง จดหมายมามากมายจนเลือกแทบไม่ถูกเลยนะคะ แต่ว่าหลายคนบอกว่าอยากรับรู้เรื่องราวของดนตรีพื้นบ้านอีสานใต้ พันแสงรุ้งวันนี้จึงเป็นเรื่องราวของกันตรึมพื้นบ้านพอพูดถึงกันตรึม หลายคนนึกถึงจังหวะลีลาอันเร้าใจมีหางเครื่องมีแสงสีแพรวๆ แต่วันนี้พันแสงรุ้งจะทำให้หลายคนประหลาดใจ เราจะย้อนหลังกลับไปดูกันตรึมพื้นบ้าน ความสนิทแนบแน่นกับพิธีกรรมความเชื่อของคนอีสานใต้ คนไทยเชื้อสายเขมร ต้องติดตามในพันแสงรุ้งค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน หลากหลายไปด้วยกลุ่มชาติพันธุ์ แตกต่างด้วยภาษาที่เป็นเอกลักษณ์ เช่นภาษาลาวอีสาน เยอ กะเลิง ผู้ไทย ย้อ โซ่ กุย เขมร บริเวณอีสานใต้ คือชายแดนไทยกัมพูชา มีกลุ่มคนไทยเชื้อสายกุยเยอและเขมร โดยเฉพาะที่3จังหวัดอีสานใต้ คือบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ สำหรับคนไทยเชื้อสายเขมรในบริเวณนี้ บางครั้งก็เรียกตัวเองว่าขแมลือ หรือเขมรสูง เพราะอาศัยอยู่บนที่ราบสูงเทือกเขาพนมดงรัก ในขณะที่เขมรกัมพูชาอยู่ที่ราบต่ำ จึงเรียกเขมรต่ำ
បាទจุงกะបាទสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้แม่เจ้าคุณเหรอ
บาทสุงกะบาทโอ้รถวิทยุได้แม่ <laughs>
อ่า
แม่จะคุ้นวะนี่ อ๋อแสดงกันตรึมโอ้ยเนาะ
โอ้ กระใบจุลจี
เยอะกระใบจลเจ๊ก็มาต้องลวกน้องเบอร์กระใบ้เนี่ยลวกกระใบเนี่ย
โอ โอ้
บ้านหนึ่งลวกกระใบโอ้ย
คนไทยเชื้อสายเขมรหรือขแม
โอ้
เอาเมียตั้ง
ลือหรือเขมรสูง
เนี่ยมันเกมตัวบาทถึงแม้แต่ราคาไปเพาะแต่จ้ะ
1,400,000 คนกระจายอยู่ 8 จังหวัดในภาคอีสาน
เกมตัว
กระใบวิเจ គ្នាមិន เสมอ
โดยอยู่หนาแน่นที่สุดที่บุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีสะเกษ
กระใบเพาะสมัยเนาะ
មកពីកន្លោះស្រុករំបឹសเนาะ
อ๋อบาทมาปล่อย
បាទសុំ មក
เพิ่มเติมโมปีทางด้านนั้นมีอะไร
ใช้ภาษาเขมรพูดคุยติดต่อสื่อสารในชีวิตประจำวัน
โอ้ใครนะครับ
ขณะเดียวกันก็มีภาษาทางดนตรีที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่น
เหนือสโรล้อบางฮอลเลย
คือกันตรึม ถึงขนาดมีสถานีวิทยุชุมชนหลายสถานี เปิดพื้นที่ติดต่อสื่อสารกับผู้ฟัง โดยมีบทเพลงของกันตรึมเป็นสื่อกลาง
ชัยโยชัยโยกระมุมเนลโมขันมองตองออง ชัยโยชัยโยกระมุมเนลโมขันมองตองออง ปกาเอ้ยบันยังเอ้ยเปรียบกาโอ้แก้วเอ้ยปกาเอ้ยเปรียบกาเดิมดองเอนา กรบกาดอน โอ้เนี่ยเอ้ยบองกรบกาดอน
จังหวัดสุรินทร์ถือเป็นแหล่งกำเนิดศิลปิน ครูเพลง นักดนตรีที่สำคัญของกันตรึม รวมทั้งเป็นแหล่งผลิตผลงานเพื่อเผยแพร่สู่ผู้บริโภคหรือผู้ฟังด้วย
ส่วนมากก็จะมีทุกแนวนะคะ ทุกวัยตั้งแต่วัยรุ่นวัยกลางคนถึงวัยสูงอายุนี่ก็จะฟังจะเป็นแบบโบราณเลยนะคะ ส่วนมากก็จะเน้นพวกสีซอหรือว่าเป็นกลองอย่างนี้ค่ะ จะมีหลายชุดนะคะ เป็นของ โบราณคือก้องสุรินทร์ของเรานะคะ แล้วก็ถ้าเป็นวัยกลางคนนี้กับวัยรุ่นก็จะฟังเป็นแนวดนตรีประยุกต์
กันตึมนี่ ก็พื้นเมืองอยู่แล้วเนาะพื้นบ้าน ก็เลยชอบซื้อพวกกันตรึมจองใดอะไรอย่างเงี้ยสมานชัย เวลางานแต่งงานบวชอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ในสมัยที่ธุรกิจเพลงเป็นธุรกิจที่แข่งขัน เพื่อการค้าการตลาด หลายๆคนพอพูดถึงกันตรึมก็จะนึกถึงกันตรึมร็อกกันตรึมที่มีลักษณะความสนุกสนานบันเทิง แต่แท้จริงแล้วเนี่ยในสังคมของคนเชื้อสายเขมร กันตรึมเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ เป็นส่วนสำคัญในวิถีชีวิตของคนเชื้อสายเขมร มีรายละเอียดมากมายที่ต้องติดตามค่ะ กันตรึมกับชีวิตคนอีสานใต้แทบจะแยกกันไม่ออก แทบทุกหมู่บ้านมีวงกันตรึมพื้นบ้านของตนเอง ใช้ทั้งแสดงในงานรื่นเริงของชาวบ้านและงานพิธีกรรม อย่างเช่นทีมงานพันแสงรุ้งเข้าไปที่บ้านสวายจ้าอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์บอกชาวบ้านว่าอยากขอฟังกันตรึมพื้นบ้าน มีขันไหว้ครูและอุปกรณ์ไหว้ครู เท่านั้นความรื่นเริงและความไพเราะก็เกิดขึ้น เรื่องกันตรึมเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ๆเขาสนใจกันเยอะไหมคะหมายถึงเวลาทำมาเป็นงานวิจัยอะไรต่ออะไร
ก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ฮะ ตอนนี้เราทำแบบสำรวจไปตามโรงเรียนต่างๆนะฮะว่ามันมีการเรียนการสอน
อาจารย์อนันต์สบฤกษ์นักวิชาการและหนึ่งในคณะวิจัยของสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรม
กันตรึมไหมก็พบว่าที่สุรินทร์เนี่ยมันมีกันตรึม มีคน
แล้วอย่างกันตรึมก็คือจะอยู่ในวิถีชีวิตของคนเขมรอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร
เพื่อพัฒนาชนบท มหาวิทยาลัยมหิดล กำลังศึกษาโดยร่วมมือกับผู้รู้ ครูเพลงพื้นบ้าน
ไม่มีใครที่จะตอบได้นะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกันตรึมเนี่ยมันมีประวัติ
นักดนตรี รวบรวมทำนองเพลงกันตรึม เพราะเล็งเห็นคุณค่าของมรดกทางวัฒนธรรมนี้
กำเนิดมาในสมัยไหน นะครับไม่มีฮะ ตามรายงานตามงานวิจัยหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณแล้ว นะฮะก็ยังบอกไม่ได้ฮะจริงๆแล้วเนี่ยหาไม่ได้ว่าใครเนี่ยเป็นผู้เริ่มต้นนะฮะ คิดวงดนตรีแบบนี้ขึ้นมาจริงๆแล้ววงดนตรีนี้ก็เป็นอัตลักษณ์ของคนที่อยู่ในกลุ่มชนที่เราเรียกว่าเขมรถิ่นไทยเนี่ยนะฮะเราจะพบมากใน3จังหวัดนะฮะบุรีรัมย์สุรินทร์และก็ศรีสะเกษ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นตัวแทนเลยพอพูดถึงกันตรึมปั๊บต้องมองไปที่3จังหวัดนี้ นะครับเพราะไปที่อื่นไม่ได้แล้วนะฮะเพราะใช้ภาษาอย่างภาษาร้องเนี่ยนะฮะที่ในการขับร้องเนี่ยก็ใช้ภาษาเขมรถิ่นไทยนะฮะคนนอกวัฒนธรรมหรือคนต่างพื้นที่เนี่ยก็ฟังไม่เข้าใจนะครับ
ค่ะ คุยกับอาจารย์ในฐานะที่เป็นนักวิชาการแล้วก็เชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับกันตรึม ตามที่เราได้รับรู้มาก็คือกันตรึมเนี่ยอยู่ในวิถีชีวิตตั้งแต่ดั้งเดิมบรรพบุรุษ
ครับ
แล้วที่สำคัญคือเหมือนกับเป็นดนตรีศักดิ์สิทธิ์เพราะอยู่ในพิธีกรรม
ครับ ครับ ใช่ฮะเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก่อนที่จะเรามาเปลี่ยนแปลงเป็นกันตรึมร็อกกันตรึมลูกทุ่งอะไรต่างๆเนี่ยมันมาจากดนตรีที่ใช้ประกอบพิธีกรรมมาก่อน นะฮะ ก็มีหลายคนที่เขียนไว้เป็นดนตรีอารักษ์เนี่ยนะฮะคือใช้ประกอบ การเซ่นสวงบูชา
ค่ะ
นะฮะการ บำบัดการเจ็บป่วยของมนุษย์นะฮะอย่างเรือมะมวดนะฮะโจรมะมวดเนี่ยก็คือเอาดนตรีเข้าไปมีส่วนในการที่จะทำให้คนไข้เนี่ยมีสุขภาพ จิตหรือว่าสุขภาพกายก็ได้นะฮะเรามาจากจิตก่อนแล้วจิตดีกายมันก็จะดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นความเชื่อเพราะฉะนั้นก็พิธีเนี่ยก็จะมี นะฮะ ปีละครั้งหรือว่าเวลามีคนเจ็บป่วยเขาก็จะบนแล้วมีการแก้บนก็จะมี เรือมะมวดเนี่ยเพราะฉะนั้นดนตรีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญมาก ที่อยู่ในพิธีกรรมนั้น นะฮะ ถ้าจะทำให้คนหายป่วยมีสุขภาพดีขึ้นเนี่ยนะคุณมีพิธีนี้แต่ขาดดนตรีเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะ
อืม
ก็ถือว่าอันเนี้ยเป็นความสำคัญของดนตรีแล้วก็คู่กับวิถีชีวิตของ ชาวเขมรถิ่นไทยมาครับ
ค่ะ กันตรึมเป็นดนตรีพื้นบ้านที่เป็นเอกลักษณ์ของอีสานใต้มีเนื้อร้องเป็นภาษาเขมรที่มาของชื่อกันตรึมสันนิษฐานกันว่ามาจากจังหวะเสียงกลองหรือสกัวลที่ใช้เล่นเสียงดังฟังว่าโจ๊ะครึมครึมหรือโจ๊ะตรึมตรึมซึ่งเป็นที่มาของชื่อกันตรึมนั่นเอง ชาวไทยเชื้อสายเขมรตั้งแต่ยุคก่อนจนถึงปัจจุบันเล่นกันตรึมประกอบในพิธีกรรมเพื่อรักษาคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยเชื่อว่าสาเหตุของอาการป่วยมาจากเทวดาอารักษ์ลงโทษเนื่องจากการทำผิดของผู้ป่วย การเล่นเพลงกันตรึมในยุคโน้นจึงเรียกว่าการเล่นเพลงอารักษ์ เพลงที่ร้องส่วนใหญ่มักเป็นบทเพลงที่ถ่ายทอดต่อๆกันมาขณะที่ทำนองเพลงนั้นมีนับร้อยทุกครั้งจะต้องขึ้นต้นด้วยเพลงไหว้ครูก่อนเสมอ นอกจากนั้นยังมีทำนองแห่ทำนองพิธีการและทำนองเบ็ดเตล็ดซึ่งจะใช้เพลงทำนองและเนื้อร้องใดขึ้นอยู่กับลักษณะของงาน วงดนตรีกันตรึมประกอบด้วยเครื่องดนตรีสำคัญ 4 ชิ้น คือกลอง 1 คู่ เป็นเสียงกลองทุ้มกับกลองเสียงแหลม หรือกลองตัวผู้กับกลองตัวเมียอย่างละใบ ตะรัวหรือซอ เปยหรือปี่อ้อ นอกจากนั้นก็เสริมด้วยฉิ่ง ฉาบเล็กและกรับตามความเหมาะสมของงาน มีนักดนตรีประมาณ 4-8 คน ในสมัยก่อนในงานศพมักจะมีตุ้มมุงสำหรับผู้อาวุโสหรือผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน หรืออาจจะมีการตีฆ้อง แต่ในปัจจุบันบางหมู่บ้านลูกหลานจัดให้มีกันตรึมในงานศพเพื่อให้เกียรติหรือระลึกถึงผู้ตาย ขณะที่หลายหมู่บ้านนิยมเล่นกันตรึมในงานมงคลมากกว่างานศพ ในงานมงคลอย่างงานแต่งงาน ถือว่ากันตรึมเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่สำคัญจนพูดกันว่า ถ้าแต่งงานบ้านไหนไม่มีกันตรึมกล่อมหอ เจ้าสาวจะไม่ยอมแต่งงานด้วย ถึงแม้ตอนนี้บ่าวสาวหลายคู่จะลดรายจ่ายจากการจ้างวงกันตรึมไปเล่นกล่อมหอ หันไปใช้แผ่นเสียงแทน แต่ถ้าทำได้ เจ้าภาพก็พยายามจะให้มีการเล่นกันตรึมในงานแต่งงานเสมอ
เวลาจะเรียนร้องเพลงเขาก็จะรำไปด้วย อันนี้ขนมอันนี้
ในอดีตกันตรึมในงานแต่งงานไม่ได้มีบทบาทเฉพาะกล่อมหอหรือสร้างความรื่นเริงเท่านั้น ยังมีบทบาทในการละเล่นเสียงทายเพศลูกคนแรกของคู่บ่าวสาว ลิงดะซันตูด หรือเล่นตกเบ็ด เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วล่ะค่ะคุณตาสมโพธิทิศนามนักดนตรีวงกันตรึมลุงเตยบ้านสวายจ๊ะจะสาธิตวิธีการให้ดูเป็นตัวอย่าง เมื่อชายหนุ่มจับปลาดุกในขันได้และโดนหญิงสาวตี โดนแง่งปลาดุกตำจนสลบไป ก็จะมีพิธีมะมวดมาทำนายสาเหตุความเจ็บป่วยและทำนายเรื่องต่างๆโดยเฉพาะจะทำนายว่าคู่บ่าวสาวจะมีลูกคนแรกเป็นเพศใด นอกจากงานศพงานแต่งรวมไปถึงงานมงคลต่างๆแล้วกันตรึมยังเป็นส่วนสำคัญในพิธีมะมวด ทีมงานพันแสงรุ้งมีเข้าร่วมพิธีไหว้ครูมะมวด ซึ่งมักจัดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม วันนี้เราได้มาร่วมพิธีสังเกตการพิธีไหว้ครูมะมวดซึ่งมีกันตรึมด้วยฟังเลยค่ะ
มาเรียน เราได้ดำแม่เว้ยจุเรียบอ่อง แม่เอานี่ละมาเรียม พอได้ดำมา โยนเอ้ยจุเรียบอ่อง แม่เอา
นอกจากพิธีไหว้ครูมะมวดแล้วกันตรึมยังมีบทบาทสำคัญในพิธีเข้าทรงแก้บนเพื่อรักษาคนไข้ในกลุ่มเครือญาติในชุมชน ในทางจิตวิทยาพบว่าดนตรีช่วยบำบัดและส่งเสริมกำลังใจคนป่วยให้ดีขึ้นได้ เนื่องจากดนตรีของคนในท้องถิ่นนั้นๆผูกร้อยกับความเชื่อและความคิดของผู้คน
ถ้ากระจันเอกเอ่ย อารมณ์ตุ้มตกดาด
พิธีกรรมเกี่ยวกับมะมวดนี้เป็นเรื่องสำคัญมากในวิถีชีวิตคนไทยเชื้อสายเขมร ซึ่งรายการพันแสงรุ้งจะได้นำมาเสนอให้รู้จักกระจ่างแจ้งต่อไปค่ะ
ผมว่าจะหายไป เพราะไม่มีคนสนใจ
ตาเผยศรีสวาท
เขาเลิกสนใจแล้วเนี่ยทีนี้
ศิลปินพื้นบ้านดงมันเล่นและรักดนตรีพื้นบ้านเป็นชีวิตจิตใจอยากให้ดนตรีเหล่านี้
เขา ไปติด อยู่กับ
มีการสืบทอดไปยังลูกหลานต่อไปค่ะ
เพลงสากลเพลงอะไรอยู่มั้ง ถ้าเด็กคนไหนสนใจผมจะฝึกให้เรื่อยๆไป นี้พอจะได้แล้วผมนึกว่าพอจะได้ครับมีความหวังอยู่กับเด็กๆพวกเด็กนี่แหละเพราะเขา เรียนจบเพลงครูที่ไหว้ครูเนี่ยเพลงครูนี่เขาก็จบแล้ว ไอ้คนที่สี่ซอทุกวันนี้เขาก็จบแล้ว ผมว่า คนที่เป่าปีก็มีแล้วคนที่ตีกลองก็มีแล้วถ้าเขาสนใจถ้าเขาไม่ขี้เกียจเขาไม่เกลียดมันก็คงจะอยู่ครับ
กันตรึมดนตรีพื้นบ้านผูกพันจนเรียกได้ว่าอยู่ในจิตวิญญาณของคนไทยเชื้อสายเขมร มีความไพเราะมีความหมาย มีความงดงามของภาษาท่วงท่ารำ รวมทั้งความเชื่อที่ลูกหลานอีสานใต้ได้ซึมซับและรับรู้มาอย่างยาวนาน ลมหายใจของกันตรึมพื้นบ้านจะยืนยาวแค่ไหนคำตอบน่าจะอยู่ในหัวใจของลูกหลานคนไทยเชื้อสายเขมร เรื่องราวในพันแสงรุ้งวันนี้คงจะทำให้หลายๆคนได้เข้าใจความสำคัญของกันตรึมที่แนบสนิทแนบแน่นกับวิถีชีวิตความคิดความเชื่อของคนไทยเชื้อสายเขมรโดยเฉพาะในแถบอีสานใต้สุรินทร์ศรีสะเกษและบุรีรัมย์นะคะยังมีเรื่องราวต่างๆมากมายที่รอคอยให้เราได้เรียนรู้ขอบคุณชุมชนชาวบ้านที่ให้เราได้ร่วมเรียนรู้ความงามของดนตรีพื้นบ้านค่ะ สำหรับหลายท่านนะคะที่เขียนจดหมายมาแสดงความคิดเห็นแนะนำเรื่องราวเกี่ยวกับอีสานใต้เราจะขอขอบคุณด้วยเสื้อยืดพันแสงรุ้ง20 ตัวจะส่งไปให้ทางไปรษณีย์มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ ท่านใดมีข้อติชมข้อเสนอแนะเขียนมาได้นะคะตามที่อยู่อีเมลที่ให้ไว้ หรือที่ตู้ปน25 ปทฟ3แยกลาดพร้าวกรุงเทพ10901ค่ะ คิดว่าภายใน2อาทิตย์นี้ก็น่าจะไปถึงแล้วนะคะสำหรับเสื้อยืดพันแสงรุ้งสัปดาห์นี้เป็นเรื่องราวกันตรึมพื้นบ้านแต่กันตรึมไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่เฉพาะกันตรึมพื้นบ้านมีความเปลี่ยนแปลงเลื่อนไหลตลอดเวลาดังนั้นพันแสงรุ้งครั้งหน้าเราจะเสนอเรื่องราวของกันตรึมประยุกต์ประยุกต์อย่างไรไปในวิถีทางใดต้องรอติดตามแล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ
เอ้ยโอ้ยนะ อายายอายองเฮ้ยอายายอายอง อายายอายองเฮ้ยอายายอายอง อายายโอนบองเฮ้ยอายองนะปะโอรนา อายายโอนบองเฮ้ยอายองนะปะโอรนา รัวละละ อายายเฮ้ยเลือนโอ้ยอายาย รัวเลือน อายายเฮ้ยเลือนโอ้ยอายาย เก็บลือว่าดูดไงเงยนาโอ้ยนะก็เตรโมเก็บลือดูดไงเงยนาโอ้ยนะก็เตรโม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยช้าช้า กำพลึงจำเตรนเฮ้ยดาวเวนจำจรงกำพลึงจำเตรนเฮ้ยดาวเวนจำจรงราโอยก็เนียงโมเฮ้ยโมรัวนะบักลูนสลับ ราโอยก็เนียงโมเฮ้ยโมรัวนะบักลูนสลับยา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นาหนู ลาเชือกตูเฮ้ยเฮ้ยแน่เรื่องรอด้วย น้องเอ้ยตราลับเฮ้ยนอตราลับ นอเอ้ยตราลับเฮ้ยกรวบกับตื้อเคลียกำปรีนกาเปรียอายะคลุน นะครูปี กำปรีกำเปรียนเฮยตูบตีนะครูปี นาเว เวียลเวนเฮยบอกนาเวียลเวน เวียลเวนเฮยบอก